ที่สิบสี่
สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกาญจนบุรีนะคะมาช่วยกันฝากด้วยท่านผอกบนั่งกับพี่ออกนะคะ
ตอนนี้พอกาแฟไปแล้วเราก็กาแฟ
บานาน่าฟรายนะคะกล้วยทอดแปลกๆใหม่ๆดูซิว่ากล้วยทอดไร้น้ำมันเป็นยังไงมา แล้วก็ยังมี จากวิสาหกิจชุมชนอำเภอศรีสวัสดิ์ด้วยนะคะมีพี่วันนะ
ครับ
ที่ยั่งยืนของศรีสวัสดิ์นะมาแล้วจะลืมไม่ลง ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดค่ะ พี่เขาสายนะ
ขออนุญาตครับ ครับหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวเราจะมีการรับมอบธง
เราเลี้ยงไส้เดือน
ขอเสียง
ขายในหมู่บ้านขายในหมู่บ้าน
สุดยอดสอง
เขาหลามที่นี่วะ เอาผู้ใหญ่ครับ เอาผู้ใหญ่
เดี๋ยวเราขอเวลานักดนตรีได้เก็บขยับขยายช่วงนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะค่ะมาร่วมแถลงข่าวกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว ขอบพระคุณมากค่ะแล้วท่านผู้ว่ามีเรื่องไหนบ้างคะท่านคะเสน่ห์ของศรีสวัสดิ์ค่ะ
ที่ ได้จัดสภากาแฟในวันนี้ นะโดยเฉพาะในหมู่บ้านนะหลากหลาย นะวัฒนธรรมสอดโรงแรม นะก็มากันมากมาย นะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็ ศรีสวัสดิ์ นะเสน่ห์มีอะไรบ้าง ต่างๆนะครับทั้งหลากหลายนะ นะเรามี ภูมิประวัติภูมิ
ผู้ประกอบการ หรือว่าสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวต่างๆ จะทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มหันการมีส่วนร่วมเป็นหลักนะครับ สิ่งที่อยากฝากก็คือเรื่องนี้เป็นหลัก
จะมี สิบสอง ท่าน ซึ่งเราจะลงนามครั้งละ สอง ท่านนะคะนำโดยต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณนงนภัสทับทิมศรีเจ้าของกาญจนบุรีปีนี้ด้วยนะคะนี่คือภาพแห่งความประทับใจ